สวัสดีค่ะ ทักทายวันพุธนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาดามพี่ทำขนมจีนนะคะ น้ำยาป่านะคะ เผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆนะคะ ปลาทูสองเข่งนะเพื่อนๆ ใส่ปลาทูนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นกุ้งนะคะ วันนี้ลูกชิ้นปลาหายนะคะ เข้มข้นมาก เหลืองอร่ามชามรากผักชีเยอะๆ ผักชีลาวเยอะๆ รากผักชีเยอะๆ และลูกชิ้นเยอะๆ ปลาทูสองเข่ง แล้วก็ปลาทูเค็มอีกตัวนะคะ ใส่พริก ถุงหนึ่งเลยนะคะ มาดามจัดจ้านนะคะ รสแซ่บๆ แบบรสชาติจัดจ้านนะคะ ใส่ปลาร้าเยอะๆ แซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ฉลองฉลองฉลองนะคะ ฉลองอะไรเอ่ย โทรศัพท์มาดามแตกนะคะ บอกไว้ก่อน ลื่นนะคะ ลื่นนะคะ วันนี้ลื่นนะคะ โทรศัพท์แตกเลยนะคะ ซื้อมาใหม่ๆนะคะ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ พี่น้อง โทรศัพท์มาดามแตก หน้าปัดแตกเบิด ลื่นตกใส่น้ำแข็งนะพี่น้อง Samsung เอส ยี่สิบสาม นะคะ Ultra นะคะ แตกแตกแตก ฉลองฉลองฉลอง ซื้อฮอดสามสี่หมื่นพี่น้องเอ้ย แตกเบิด มือนี่แตกเบิด ทำยังไงดีเนาะ ผ่อนยังไม่หมดเลย คุณป๋า ทำหล่นทำแตกนะคะ คุณป๋าก็ต้องซ่อมให้นะคะ งานนี้นะคะ พูดมาแล้วเครียดเลยนะคะเนี่ย เครียดเลยนะคะ ผักกระเฉด เม็ดกระถินนะคะ แซ่บๆนะคะ กะหล่ำแซ่บๆนัวๆ ผักชีด้วย โอเคไหมเอ่ย มาทานด้วยกันนะคะ อยากอวดนะคะ อยากอวดนะคะ น้ำยาร้อนๆ หม้อนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ หม้อนี้น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวนะคะ โอเค หิวแล้ว หิวแล้ว เครียดกับโทรศัพท์มากนะคะ Samsung เอส ยี่สิบสาม Ultra นะคะ หน้าปัดแตกใส่สโนว์เลยนะคะ ใส่น้ำแข็งลื่นๆนะคะ ไม่รู้ว่าซ่อมได้เท่าไหร่ยังไม่รู้เลย โอ้ย ไม่มีเงินซ่อมแล้วทีนี้เรา ขอทานข้าวก่อนแล้วกัน โอเคนะคะ รักทุกคน ทักทายกันทุกคนนะคะ อาหารเช้ามาดามเลยนะคะเนี่ย โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามากดกดติดตามให้มาดามพี่นะคะ ตอนนี้มีคนติดตามใน YouTube แล้วนะคะ ช่อง มาดาม Wan ลันลาสารคาม in Norway นะคะ ขอบคุณหลายๆ มีคนติดตามแล้วสองร้อยเก้าสิบแปดนะคะ และอีกสองท่านนะคะ ถึงสามร้อยคนก็ภูมิใจแล้วนะคะ บ๊ายบาย ทั้งไทยแลนด์ทั้งนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ อืม หิวมาก หิวมาก โอเคนะคะ แค่นี้แหละ